ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ อี พี ที่หนึ่งนะครับ Restoring the Story นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็คือทำเกี่ยวกับการ Restoring แล้วก็ฟื้นฟูนะครับ พวกชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถ เรื่องกระเป๋า เรื่องอะไรเงี้ยครับ ก็จะพยายามนำคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็เราเริ่มต้นด้วยรถ Honda CRV Gen สี่ ของผมนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบหก เนาะ ก็สภาพปัจจุบันตอนนี้ก็คือตามชายขอบล่างแล้วก็ เอ่อ พวกกันสาดเงี้ยครับ ก็เริ่มหักเริ่มแตกแล้วครับ ส่วนชายกันสาดเมื่อกี้ที่ผ่านมาก็คือสีมันเริ่มซีดแล้วครับ รถมันก็เลยดูเก่านะครับ แล้วก็พวกคิ้วขอบประตูนะครับ ตรงกระจกเนี่ยครับ ยางก็เริ่มเสื่อมสภาพแล้วครับ ก็จะเป็นปัญหาหลักๆของ ของรุ่นนี้นะครับ ที่เจอแทบทุกคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ตัวยางขอบหน้าต่างมันเปิดเพเยอเปิดออกนะครับ แล้วก็ชายล่างพลาสติกนะครับ สีดำเนี่ย ก็จะสีซีดๆ ในกลุ่มมีแนะนำวิธีอยู่หลายหลายแบบเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาฟื้นฟูพลาสติกเนาะ ทาแล้วมันจะเข้มๆสีดำๆครับ แต่ว่าอันนั้นก็อยู่ได้ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ ก็กลับมาซีดอีก ถ้าแบบโดนแดดเยอะๆนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือ เอ่อ เครื่องเป่าลมร้อนนะครับ ก็ทำการเป่า ซึ่งวิธีนี้ก็ต้องระวังนิดนึง เพราะว่ามันอาจจะไปโดนกับตัวสีของรถนะครับ ซึ่งแผนที่ผมวางไว้ก็คือจะทำสีเองนะครับ และในส่วนของกันสาดนี้นะครับ ก็ ก็มีรอยหักอะไรเงี้ยครับ ก็เลยซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็อย่างขั้นตอนแรกก็คือเราก็ต้องแกะตัวเดิมออกก่อน ซึ่งปัญหาก็คือมันจะมี เอ่อ รอยคราบกาว สาม เอ็ม นะครับ จะเป็นกาวสีดำอะครับ ซึ่งมีความเหนียวกว่าปกติ ก็จะต้องทำความสะอาดและเคลียร์หน้าพื้นผิวก่อนที่จะติดตั้งใหม่นะครับตัวกันสาดอันใหม่นี้ก็เป็นกันสาดตรงรุ่นนะครับ ผมสั่งจากแอปส้มนะครับ ราคาไม่แพงครับครับ ก็มาถึงขั้นตอนที่ใช้เวลานานที่สุดแล้วนะครับ ก็คือการลอกตัวคราบกาวที่ติดอยู่กับตัว เอ่อ โครเมียมติดตัวรถน่ะนะครับ ก็ผมลองสองอย่างครับ อย่างแรกก็คือสั่งตัวน้ำยาล้างคราบกาวจากแอปส้มนะครับ ซึ่งนำมาใช้ก็ไม่รอดครับ ไม่ ไม่ค่อยช่วยอะไร แล้วก็สุดท้ายผมจึงใช้น้ำมันก๊าซที่มีอยู่นะครับ ก็ เอ่อ เอาแปรงทาไว้สัก สักครู่นะครับ มันก็เหมือนกับ เอ่อ ตัว ตัวคราบกาวมันก็หดตัวนะครับ แล้วเราก็ลอกได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็แนะนำวิธีนี้นะครับ ก็ทำไปเพลินๆครับ ทำไปยาวๆ คันนี้ใช้เวลาน่าจะประมาณสัก ผมว่าน่าจะครึ่งชั่วโมงนะครับ รอบคันเนี่ย เอาเรื่องอยู่ แต่ก็ต้องค่อยๆทำไปนะครับ ก็ต้องระวัง นิดนึง โอเคครับ หลังจาก เอ่อ เคลียร์คราบกาวเสร็จก็มาทำความสะอาดพื้นผิวนะครับ ก็ใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆนะครับ เอ่อ เช็ด ให้ ให้คราบกาวที่มีเศษๆก็คือหมดออกไปนะครับ ครับผมก็หลังจากเปลี่ยนคิ้วกันสาดทั้งสี่บานแล้วนะครับ ก็รถ ดูเหมือนใหม่ขึ้นมาทันทีนะครับ ก็ใช้งบไปประมาณ น่าจะประมาณพันกว่าบาทนะครับ ไม่แพงเลย ครับ ก็สำหรับใน อี พี ถัดไปนะครับ เราจะทำอะไรก็รอติดตามชมกันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ